สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมเกี่ยวกับการพัฒนา การเดินหน้านะคะ การเดินทาง ทางไกลทางใกล้นะคะ ก็โดดเด่น การที่ มีความอบอุ่นในตัวเอง มีความสุขใจนะคะ แต่ว่าค่อยๆ ก้าวไปข้างหน้าช้าแต่ชัวร์ ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ก็เรื่อยๆสบายๆ บางรายก็อาจจะต้องเพิ่มพลัง เพิ่มความกระตือรือร้นเข้าไป หรือความรอบคอบในเนื้องานมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณเองก็จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่มาแน่ๆนะคะ มาชัวร์ ใช้เวลานะคะ ใช้จิตใจที่ผ่อนคลาย อย่าคิดมากคิดเยอะนะคะ มองโลกในแง่ดี ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ดึงดูดเรื่องเงินนะคะ ให้ไหลเข้ากระเป๋า คุณเองก็ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีด้วยนะคะ บริหารอย่างระมัดระวัง สุขภาพช่วงนี้แฮปปี้นะคะ สบายกายสบายใจ สุขภาพก็แข็งแรง คนโสดนะคะ ก็ดึงดูดความรักนะคะ จากทางไกลหรือจากการเดินทางที่ดูใจกันมานานนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ตกลงปรงใจนะคะ หรือใครที่โสดสนิทนะคะ ก็อาจจะมีการดึงดูดความรักครั้งใหม่ในเร็ววัน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็จะมีการมั่นหมายแต่งงาน ใครที่อยากมีบุตรนะคะ ก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ หรือคนที่เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการแง่งอนกันก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีการงอนง้อขอคืนดี มีเรื่องของฐานไฟเก่าเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ